สวัสดีครับนี่ พอดี นั่งอยู่ที่บ้าน กำลัง กินนิดๆหน่อยๆอยู่ หลวงพี่ที่บ้านที่วัดอ่ะท่าน ป่วยกระทันหัน ญาติเขาเรียกมาตามให้ผมขับรถมาถึงโรงพยาบาลรอง ตอนนี้ท่านก็ถึงคุณหมอแล้ว ผมก็เลย ตกใจนิดนึงอยู่ดี <laughs> ไอ้คนไม่เรียกมาส่ง หลวงพี่เจ้าวาดวัดที่บ้านนั่นแหละเนี่ยอยู่โรงพยาบาลรองแล้วครับอากาศบ้านผมไหมดีไหมวิวบรรยากาศบ้านผมโอ้โห สุดยอดไหม ดูเห็นไหมครับโอ้โห อากาศดีภูเขาเรียบร้อยเลย เรียบร้อยทุกอย่างครับเนี่ยครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะเข้าไปดูข้างในว่าอาการท่านเป็นยังไง ตอนแรกผมจะหยุดคลิปเมื่อกี้แล้ว <laughs> ก็อยู่ดีๆก็มีคนเรียก <laughs> ก็ใช้เวลาไม่นานครับ10 กว่ากิโล แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วครับเดี๋ยวก็เข้าไปดูนะอาการท่านเป็นยังไงครับ ก็จะเพิ่งแปลกใจ เมื่อกี้นั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านดีๆว่าจะนั่งสบายๆปรากฏว่ามีคนมาเรียกแล้ว จิตอาสาครับผมทำไปทำดีทำไปไม่มีปัญหาครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกันหน่อยนึง